กะละมังเลี้ยงแหนแดงนะคะ หลังจากที่เรานำแหนแดงขึ้นจนหมดแล้ว ให้เราทำความสะอาดกะละมังแหนแดงแบบนี้ค่ะ ก็คือให้เราช้อนคราบพวกนี้ออกให้หมดนะคะ ช้อนออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ พอเราช้อนแหนแดงออกหมดแล้ว ให้เรานำน้ำหมักมูลวัวเติมลงไปได้เลย เนื่องจากว่าน้ำของเขาเป็นน้ำฝนที่ใสอยู่นะคะ แต่ถ้าน้ำเขาขุ่นให้เราเทรดต้นไม้แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ อันนี้คือสมมติว่าเราเติมน้ำปุ๋ยแล้วนะคะ แต่ทีนี้เราก็มานำแม่พันธุ์ของเรานะคะ เออแม่พันธุ์ของเรา อันนี้สมมติว่าเราเติมน้ำปุ๋ยแล้วนะคะ เราก็นำแหนแดง เป็นแม่พันธุ์นะคะ เอาลงไปอนุบาลต่อรุ่นต่อไปเลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ก็คือพอเรากระจายตัวแล้ว จะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ เราต้องการให้เขาหนาแน่นหรือว่าให้เขาบางๆ ถ้าเราต้องการให้เขาดอกใหญ่เราก็จะใส่ปริมาณที่บางนิดนึง แต่ถ้าเรามีจำนวนเยอะเราก็ใส่ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการอนุบาลแหนแดงรุ่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาด แล้วก็นำแหนแดงลงอนุบาลนะคะ เราสามารถที่จะกักแหนแดงแม่พันธุ์เอาไว้แบบนี้นะคะ นะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์แหนแดง ถ้ามันดอกเล็กดอกหักไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถขยายตัวของเขาได้เหมือนเดิมนะคะ ดอกมันจะหักแบบนี้ เป็นดอกแบบนี้ก็ได้ หักเล็กๆแบบนี้ก็ได้ หรือต่อให้เขาหักเล็กละเอียดนิดนึง ไม่มีรากก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาใช้กิ่งก้านใบขยายตัว ไม่ได้ใช้รากในการขยายตัวนะคะ ถ้ารากหลุดก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เราสามารถที่จะเวลาอนุบาลนะคะ ให้เราคอยดูว่าไม่ให้รากเขาหงายท้องขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะทำให้เขาตายเนาะ ต้องให้เขาคว่ำหน้าลงแบบนี้ ให้รากลงไปในน้ำนะคะ แล้วเวลาอนุบาลแหนแดงให้อนุบาลในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ จะทำให้แหนแดงของเราสดชื่นค่ะ ฟื้นตัวเร็วด้วย แต่ถ้าเราอนุบาลแหนแดงในช่วงแดดเปรี้ยงๆนะคะ จะทำให้แหนแดงของเราสลด แล้วก็จะขยายตัวได้ช้ากว่า ในช่วงที่เย็นๆค่ำๆ แดดร่มลมตกนะคะ แหนแดงของเราก็จะฟื้นตัว ได้ดีกว่าช่วงแดด ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการอนุบาลแหนแดงรุ่นต่อไปเลยค่ะ รุ่นแรกเรานำแหนแดงขึ้นหมดแล้วเนาะ ก็จะเหลือเอาไว้เป็นบางกระมังนะคะ เอาไว้สำหรับทำแม่พันธุ์ แต่เราเตรียมแหนพันธุ์ เราเตรียมแม่พันธุ์มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือมาสาธิต ให้ดูว่า นำแหนแดงขึ้นให้หมด ช้อนช้อนสิ่ง พวกสกปรกออกให้หมด แล้วก็เติมปุ๋ยให้หมด เติมปุ๋ยให้เรียบร้อยทุกกะละมัง แล้วนำแหนแดงมาแบ่งกระจายตัวอนุบาลในช่วงเย็นๆ จะทำให้แหนแดงของเราขยายตัวเร็วค่ะ แหนแดงไมโครฟิลล่า อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งค่ะ